ครับ LAW 1103 นิติกรรมสัญญา ข้อ 2 1/67 มาตรา 156 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญเป็นแห่งนิติกรรมเป็นโมฆะ มาตรา 156 วรรค 1 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญ แห่งนิติกรรมเป็นโมฆะ มาตรา 156 วรรค 1 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งนิติกรรมเป็นโมฆะ มาตรา 156 วรรค 1 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญเป็นโมฆะวรรค 2 ความสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งนิติกรรมตามวรรค 1 ได้แก่ ความสำคัญผิดในลักษณะของนิติกรรม ความสำคัญผิดในตัวบุคคล ซึ่งเป็นคู่กรณีแห่งนิติกรรม และความสำคัญผิดในทรัพย์สินซึ่งเป็นวัตถุแห่งนิติกรรมเป็นต้น มาตรา 156 วรรค 1 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งนิติกรรมเป็นโมฆะวรรค 2 ความสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งนิติกรรมตามวรรค 1 ได้แก่ ความสำคัญผิดในลักษณะของนิติกรรม ความสำคัญผิดในบุคคลซึ่งเป็นคู่กรณีแห่งนิติกรรม และความผิดในทรัพย์สินซึ่งเป็นวัตถุแห่งนิติกรรม 1 ลักษณะ 2 บุคคล 3 ทรัพย์สิน 1 ลักษณะ 2 บุคคล 3 ทรัพย์สิน 1 ลักษณะ 2 บุคคล 3 ทรัพย์สิน มาตรา 156 วรรค 2 ความสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งนิติกรรมตามวรรค 1 ได้แก่ ความสำคัญผิดในลักษณะของนิติกรรม ความสำคัญผิดในบุคคลซึ่งเป็นคู่กรณีแห่งนิติกรรม ความสำคัญผิดในทรัพย์สินซึ่งเป็นวัตถุแห่งนิติกรรมเป็นต้น มาตรา 157 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลหรือทรัพย์สินเป็นโมฆียะ มาตรา 157 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในบุคคลในคุณสมบัติของบุคคลหรือทรัพย์สินเป็นโมฆียะ วรรค 2 ความสำคัญผิดตามวรรค 1 ต้องเป็นความสำคัญผิดในคุณสมบัติซึ่งตามปกติถือว่าเป็นสาระสำคัญ ซึ่งหากมิได้มีความสำคัญผิดดังกล่าวอันเป็นโมฆียะนั้นคงจะมิได้กระทำขึ้น มาตรา 157 วรรค 1 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลหรือทรัพย์สินเป็นโมฆียะ วรรค 2 ความสำคัญผิดตามวรรค 1 ต้องเป็นความสำคัญผิดใน คุณสมบัติซึ่งตามปกติถือว่าเป็นสาระสำคัญหากมิได้มีความสำคัญผิดดังกล่าวอานั้นเป็นโมฆียะนั้นจะมิได้กระทำขึ้น มาตรา159การแสดงเจตนาเพราะถูกฉ้อฉลเป็นโมฆียะ วรรคสองการถูกฉ้อฉลที่จะเป็นโมฆียะตามวรรคหนึ่งจะต้องถึงขนาดซึ่งถ้ามิได้คนมีคนฉ้อฉลดังกล่าวการอันเป็นโมฆียะนั้นคงจะมิได้กระทำขึ้น วรรคสามถ้าคู่กรณีฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาเพราะถูกคนฉ้อฉลโดยบุคคลภายนอกการแสดงเจตนานั้นจะเป็นโมฆียะต่อเมื่อคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง ได้รู้หรือควรจะได้รู้ถึงคนฉ้อฉลนั้น มาตรา159การแสดงเจตนาเพราะถูกคนฉ้อฉลเป็นโมฆียะ การถูกคนฉ้อฉลที่จะเป็นโมฆียะตามวรรคหนึ่ง จะต้องถึงขนาดซึ่งถ้ามิได้มีคนฉ้อฉลดังกล่าวการอันเป็นโมฆียะนั้นคงจะมิได้กระทำขึ้น วรรคสามถ้าคู่กรณีฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาเพราะถูกคนฉ้อฉลโดยบุคคลภายนอกการแสดงเจตนานั้นจะเป็นโมฆียะต่อเมื่อคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้หรือควรจะได้รู้ถึงคนฉ้อฉลนั้น มาตรา159การแสดงเจตนาเพราะถูกคนฉ้อฉลเป็นโมฆียะ วรรคสองการถูกคนฉ้อฉลที่จะเป็นโมฆียะตามวรรคหนึ่งจะต้องถึงขนาดซึ่งถ้ามิได้มีคนฉ้อฉลดังกล่าวการอันเป็นโมฆียะนั้นคงจะมิได้กระทำขึ้น วรรคสามถ้าคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาเพราะถูกคนฉ้อฉลโดยบุคคลภายนอก การแสดงเจตนานั้นจะเป็นโมฆียะก็ต่อเมื่อคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รู้หรือควรจะได้รู้ถึงคนฉ้อฉลนั้น มาตรา160การบอกม้างโมฆียกรรมเพราะถูกคนฉ้อฉลตามมาตรา159ห้ามมิให้ยกเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้กระทำโดยสุจริต มาตรา160การบอกล้างโมฆียกรรมเพราะถูกคนฉ้อฉลตามมาตรา159ห้ามมิให้ยกเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริต มาตรา161ถ้ากลฉ้อฉลเป็นแต่เพียงเหตุจูงใจให้คู่กรณีอีก ฝ่ายหนึ่ง ยอมรับข้อกำหนดอันหนักยิ่งกว่าที่คู่กรณีฝ่ายนั้นจะยอมรับโดยปกติคู่กรณีฝ่ายนั้นจะบอกล้างการนั้นหาได้ไม่แต่ชอบที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่คนฉ้อฉลนั้นได้ มาตรา161ถ้าคนฉ้อฉลเป็นเพียงแต่มูลเหตุจูงใจให้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งยอมรับข้อกำหนดอันหนักยิ่งกว่าที่คู่กรณีฝ่ายนั้นจะยอมรับโดยปกติคู่กรณีฝ่ายนั้นจะบอกล้างการนั้นหาได้ไม่แต่ชอบที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดจากการฉ้อฉลนั้นได้ มาตรา161ถ้ากลฉ้อฉลเป็นแต่เพียงเหตุจูงใจให้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งยอมรับข้อกำหนดอันหนักยิ่งกว่าคู่กรณีฝ่ายนั้นจะยอมรับโดยปกติคู่กรณีฝ่ายนั้นจะบอกล้างการนั้นหาได้ไม่แต่ชอบที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดแต่ชนฉ้อฉลนั้นได้ มาตรา 161 ถ้ากลฉ้อฉลเป็นแต่เพียงเหตุจูงใจให้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งยอมรับข้อกำหนดอันหนักยิ่งกว่าที่คู่กรณีฝ่ายนั้นจะยอมรับโดยปกติ คู่กรณีฝ่ายนั้นจะบอกล้างการนั้นหาได้ไม่แต่ชอบที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายแต่เกิดกับชนฉ้อฉลนั้นได้ มาตรา 161 ถ้ากลฉ้อฉลเป็นแต่เพียงเหตุจูงใจให้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งยอมรับข้อกำหนดอันหนักยิ่งกว่าที่คู่กรณีฝ่ายนั้นจะยอมรับโดยปกติ คู่กรณีฝ่ายนั้นจะบอกล้างหาการนั้นหาได้ไม่แต่ชอบที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดจากกลฉ้อฉลนั้นได้ มาตรา 162 ในนิติกรรมสองฝ่ายการที่คู่กรณีฝ่ายหนึ่งจงใจนิ่งเสียไม่แจ้งข้อความจริงหรือคุณสมบัติอันคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งมิได้รู้การนั้นจะเป็นกลฉ้อฉลต่อเมื่อหากพิสูจน์ได้ว่าถ้ามิได้นิ่งเสียเช่นนั้นนิติกรรมนั้นก็คงจะมิได้กระทำขึ้น มาตรา 162 ในนิติกรรมสองฝ่ายการที่คู่กรณีฝ่ายหนึ่งจงใจนิ่งเสียไม่แจ้งข้อความจริงหรือคุณสมบัติอันคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งมิได้รู้การนั้นจะเป็นกลฉ้อฉลหากพิสูจน์ได้ว่าถ้ามิได้นิ่งเสียเช่นนั้นนิติกรรมนั้นก็คงจะมิได้กระทำขึ้น มาตรา 163 ถ้าคู่กรณีต่างได้กระทำการโดยฉ้อฉลด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะกล่าวอ้างกลฉ้อฉลของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อบอกล้าง การนั้นหรือเรียกค่าสินไหมทดแทนไม่ได้มาตรา 171 ในการตีความการแสดงเจตนานั้นให้เพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริง ยิ่งกว่าถ้อยคำสำนวนหรือตัวอักษร มาตรา 171 ในการตีความการแสดงเจตนานั้น ให้เพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริงยิ่งกว่าถ้อยคำสำนวนหรือตัวอักษร มาตรา 171 ในการตีความการแสดงเจตนานั้น ให้เพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริงยิ่งกว่าถ้อยคำสำนวนหรือตัวอักษร มาตรา 172 โมฆะกรรมนั้นไม่อาจให้สัตยาบันแก่กันได้และผู้มีส่วนได้เสียคนหนึ่งจะยกความเสียเปล่าแห่งโมฆะกรรมนั้นขึ้นกล่าวอ้างก็ได้ วรรคสองถ้าจะต้องคืนทรัพย์สินอันเกิดจากโมฆะกรรมให้นำบทบัญญัติว่าด้วยราชมิควรได้แห่งประมวลกฎหมายนี้บังคับมาใช้ บังคับ มาตรา172โมฆะกรรมนั้นไม่อาจให้สัตยาบันแก่กันได้ และผู้มีส่วนได้เสียคนหนึ่งคนใด จะยกความเสียเปล่าแห่งโมฆะกรรมนั้นขึ้นกล่าวอ้างก็ได้ วรรคสองถ้าจะต้องคืนทรัพย์สินอันเกิดจากโมฆะกรรมให้นำบทบัญญัติว่าด้วยลาภมิควรได้แห่งประมวลกฎหมายนี้มาบังคับ มาตรา175โมฆียกรรมนั้นบุคคลต่อไปนี้จะบอกล้างเสียก็ได้อนุมาตรา3บุคคลผู้แสดงเจตนาเพราะสำคัญผิดหรือถูกคนฉ้อฉลหรือถูกข่มขู่ วรรคสองถ้าบุคคลผู้ทำนิติกรรมอันเป็นโมฆียะถึงแก่ความตายก่อนมีการบอกล้างโมฆียกรรมทายาทของบุคคลดังกล่าวอาจจะบอกล้างโมฆียกรรมก็ได้ มาตรา175โมฆียกรรมนั้นบุคคลต่อไปนี้จะบอกล้างเสียก็ได้อนุมาตรา3ผู้แสดงเจตนาเพราะสำคัญผิดหรือถูกคนฉ้อฉลหรือถูกข่มขู่ วรรคสองถ้าบุคคลผู้กระทำนิติกรรมอันเป็นโมฆียะถึงแก่ความตายก่อนมีการบอกล้างโมฆียกรรม ทายาทของบุคคลดังกล่าวอาจบอกล้างโมฆียกรรมได้ มาตรา176โมฆียกรรมเมื่อบอกล้างแล้วให้ถือว่าเป็นโมฆะมาแต่เริ่มแรกและให้ผู้เป็นคู่กรณีกลับคืนสู่ฐานะเดิมถ้าเป็นการพ้นวิสัยให้กลับคืนเช่นนั้นได้ ก็ให้ได้รับค่าเสียหายชดใช้แทน วรรคสองถ้าบุคคลใดได้รู้หรือควรจะได้รู้ว่าการใดเป็นโมฆียะเมื่อบอกล้างแล้วให้ถือว่าบุคคลนั้นได้รู้ว่าการเป็นโมฆะนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรจะได้รู้ว่าเป็นโมฆียะวรรคสามห้ามมิให้ใช้สิทธิเรียกร้องอันเกิดจากการกลับคืนสู่ฐานะเดิมตามวรรคหนึ่งเมื่อพ้น1 ปีนับแต่วันบอกล้างโมฆียกรรม ปิดไม่ได้ซะงั้นนานเกิน